เยอะแล้วครับเราไม่จำเป็นจะต้องลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงสูงเพื่อให้ได้เงินเยอะเราอาจจะลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงต่ำแต่ได้เงิน สม่ำเสมอ
ไปต่อซื้อหุ้น ไอ พี โอ ก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับหุ้นกราฟ Forex อะไรพวกเนี้ยครับ มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ตอนนี้ผม ยี่สิบเก้า ครับ
ขาดทุนได้หนึ่งร้อยครับ ครับ หนึ่งหมื่นขาดได้ห้าพันครับ หนึ่งแสนขาดได้สามหมื่นครับ หนึ่งล้านขาดได้สามแสนครับ
ต้องบอกว่าควบคุมจิตใจตัวเองระหว่างเทรดให้สามารถทนกำไรให้ได้มากขึ้นครับ
ทนรวย
ทนรวยครับ
ทนรวย
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะขาดทุนได้เท่าไหร่ในเงิน หนึ่งพัน ดอล
วันนี้ก็ได้มาปรับพื้นฐานเกี่ยวกับ Forex นะครับ ได้ปรับ mindset ได้รู้การตั้งค่าต่างๆ ก็ทำให้เข้าใจ Forex มากขึ้นครับ
เลยว่าสนุกมากๆครับ แล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเรียกว่าน้อยแต่คุณภาพนะครับ
ก็มีเกมสั้นๆกระชับให้เราเล่นแล้วเราเห็นภาพเข้าใจมากขึ้น
ใครที่แบบชอบหรือว่าสนใจอยากจะลง Forex นะคะ ก็อยากจะให้มาลองกัน ได้ความรู้เยอะจริงค่ะ